แล้วขอกราบสวัสดี ผมด้วยนะครับ นี่คือก๊อฟนะครับ นี่คือเรามาเล่นเราวันนี้เราจะมารีวิวเกม ซอฟต์แวร์กันนะครับ ดังนั้นดูตัวของผมนะครับ ดูตัวดูตัวดูดิดูดิ นี่ครับดูรีวิวนี่แล้วนี่ครับนี่ครับหนึ่งตัว สองตัวครับสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว ดูตัวผมจะมาวันนี้จะมารีวิวตัวเทพๆนะ ฮะอันนี้ดูดูดู นี่ครับเทสเสร็จแล้วหนึ่งตัว นะครับสองตัว นะครับนี่สามตัว สี่ตัวครับ สี่ตัว ครับห้าตัวครับมา เราก็เลยจะมารีวิวเกมห้าตัวนะ เริ่มจากตัวนี้กันนะครับ อะ เริ่มจากตัวนี้ อะ เฮ้ย ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย เอาวะเอาวะ นี่ นี่ครับ ไปครับไปครับ มา นี่ครับโกงมันจำกัด บอกไว้ก่อน นี่นะครับ ขวา หน้าเดิน หลังค่อมนะครับ โอ้ทีนะครับ ผมเล่นกากเกิน มา มาพบกับอีกตัวต่อไปนะครับนี่ครับตัวนี้ มาเราจะมาเล่นกันเลย เริ่ม มา เฮ้ยเชี่ยทำไมตัวนี้มันดีจังวะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เท่เว้ยเท่มันชาร์ปดีเอาเฮียเอ้ย มือมัวแต่มองอย่างอื่น สายตั้งจึงไม่ต้องเก็บแล้ว สเก็ตบอร์ดหน่อยครับ สเก็ตบอร์ดหน่อยครับ นี่ครับสเก็ตบอร์ดหน่อยโอ้โหเหี้ยเกือบตายอีสัตว์เอ้ย ครับ นี่ครับตัวต่อไปตัวนี้ครับตัวนี้ครับ มาเล่นกันเลย นี่ เอ้ยเหี้ย
300บางทีก็ได้500แล้วแต่ ตอนนี้ป่วยเป็นโรค
เฮ้ยช็อตไอ้ห่า เฮ้ย
บางทีก็โดนเงิน ทีตื่นขึ้นมา มันตื่นขึ้นเอง ตื่นขึ้นเองแล้วก็ รับโตพอได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เราต้อง ไปขายคือปลาต้องโกน้ำเต้าหู้
เอาเสียง
สาเหตุของการเป็นหนี้คือได้ไปกู้เงินเข้ามา เพื่อทำการค้าและดูแลพ่อแม่
เออไม่เป็นไรครับอ่ะ
คือตอนนี้
มาต่อกันเลย
หนี้ก้อนนี้
เฮีย
ให้หมดไป เพราะว่า
สัตว์เสียงไม่มีอีก
ตอนนี้ถูกไฟช็อตและได้ป่วย ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องการปลดหนี้ตอนเนี้ยก้อนเนี้ย
ตัวอีจำ
ตอนนี้
คือสองครับสอง
เป็นโรคหัวใจ ป่วยมาได้3 ปีแล้ว แต่ก็ยังนอนอยู่อย่างนี้ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เขาบอกโดดสองสเต็ปอ๋อเฮียไม่ใช่คุกกี้รัน สัตว์โดดสองสเต็ป
ตอนนี้ก็พอมีอยู่แต่มันก็ลอยไป ก็เดือนรายได้ก็น้อยไง
อ่ะเท่ดีว่ะเฮ้ยเท่ดีว่ะ
เพราะถ้าถามเก็บแล้วต้องวิ่งมาดูลูกชาย
ต้องไปยิง
พอลูกชายตื่นมาก็กินแล้วก็
เท่ว่ะเท่ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ตลอดเวลา
ซัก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  ขวาขวา
ที่เขาให้เรามา
ขวาขวา กลาง
คนอยู่ในตัวจิตใต้สำนึกมี
ครับกลางครับ
แต่ต้องรับผิดชอบ
มาครับมาชมกันอีกตอนนะครับมา
อยากจะปลดหนี้ก้อนนี้
เย้มา
ดังที่
เพื่อเขาจะได้ไปดูแลลูกเขา แม่จะพยายาม ใช้หนี้ตรงนี้ปลดหนี้ตรงนี้ให้หมดไวที่สุด
ดูกัน
มาอีกตัวหนึ่งนี่ครับตัวนี้ครับ
มามา
ขาดไม่ได้ครับตัวนี้
มาอยู่
ครับตัวนี้ครับขาดไม่ได้ครับเท่ดีจังนะครับ มา ครับ
เออ
มา
เออ
มาเฮียมา
สักลูกแล้วกัน
นี้เจ้าหนี้ของเขากำลังลำบาก
ไอสัตว์นี่ไง
ป้าดำอยากมาทำหน้าที่บนเวทีชีวิต ของการเป็นลูกหนี้ ป้าตุ้ม สวัสดีจ้า
นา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 
ลูกชายของป้าตุ้ม
นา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 
เกิดไฟช็อต อยู่ๆไปทำอะไร ถึงเกิดไฟช็อตได้
อืม อืม
ลูกชายไปทำงาน
มาได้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 
ทำเป็นคนสวนเป็นยาม
มาเจ็ดนัดเลยไปไป ต่อ
เลย นาย ท
go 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 go
ี่ทำงานเขา ให้ไปเสียบตู้เซฟเขาไม่รู้ว่าไปผ่าเปลี่ยนลิ้นหัวใจมา
เออ
เลย ไปเสียบตู้เซฟก็เลยสื่อในกายของเขา
อ๋อคือหัวใจเนี่ยเป็นอัตโนมัติอยู่เหรอหรือก็มีเครื่องอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือใช้ระบบแบตเตอรี่อยู่
กลางหน้าหลัง
ทีเนี้ยพอมัน
อืม
ไปโดนกันมันก็เลยวุดเข้ามาตรงนี้ก็เลยนี้เลย
ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะคะ มา
ตอนนี้1 ทุ่มอยู่นะครับ
ก็เลยกลายเป็น ดีกว่าเจ้าชายนิทราหน่อยคือรับรู้เห็นคุยกับแม่พอได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะพอได้ค่ะ
แต่ขยับไปไหนมาไหนไม่ได้แค่นั้นเอง
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
จากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดพลิกชีวิตของลูกชายป้าตุ้มให้เปลี่ยนไปตลอด
มา อีกตัวหนึ่ง
ผู้เป็นลูกหนี้อย่างป้าดำจะทำอย่างไรติดตามชมช่วงหน้าครับ
มา มาเฮียมา
หลัง
มาเฮียมามาเฮียมา
แม่เป็นอก
เฮ้ยทำไมมัน มา หนึ่งสอง สาม
อืม
นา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  อ้าว อ้าว นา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  จะไปไหนตายเธอเฮีย ไอ้เฮียมันวิ่งเฮียรางไฟอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> เจอระเบิดกูแน่ มึงตาย
ตายอะไร
มาศูนย์บริการโตโยต้าวันนี้ รับความสุขชุดใหม่โปรใหญ่ไฟกระพริบ รับส่วนลดค่าอะไหล่กว่า 1,500 บาท เช็ครถเพื่อความปลอดภัยฟรี 55 รายการ รับแต้มทีเม็กสูงสุด 3 เท่า พิเศษผ่อน0% 10 เดือน วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ครับนะ คลิปนี้นำเสนอโดยซอฟต์แวร์นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเอาเฮีย ครับคลิปนี้นำเสนอโดยฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทำคลิปต่อๆมานะครับ